กลับมาสู่รายการแฟชั่นบันลือโลกค่ะ
เย้
เป็นรายการนะคะที่จะพาให้คุณผู้ชมได้ไปซอกแซกแฟชั่นของศิลปินหลายๆท่านเลย
อืม
ใช่แล้ว
อ่ะภารกิจแรกเสร็จสิ้นไปแล้ว
ครับ
เรียบร้อย
สำหรับการ makeover หญิงแย้ให้เป็นสาวร็อกค่ะ
ครับ ครับผม
ครับ
ขอบคุณพี่รุจมากเลยนะคะ
ต้องขอบคุณเสื้อผ้าแชมป์จริงๆนะฮะที่เปลี่ยนจากผีให้กลายเป็นคนได้ขนาดนี้นะฮะ
ว้ายไม่ใช่
สิ่งดีๆที่เกิดขึ้น
อ่ะ เอางี้พี่บิวมี
ครับ
น้อง
เอาน้องก็ได้วะ
เดี๋ยวตีเดี๋ยวตี
อ่ะน้องบิวน้องบิวสำหรับช่วงที่สอง
ช่วงที่สองน้องมีอีก
ครับ
ค่ะ
ภารกิจหนึ่งพูดเลย
ภารกิจว่า
ครับ
ภารกิจที่สองของเรา
คือ
คืออันนี้เหรอฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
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 ซองผ้าป่าค่ะพี่
โอ
ครับผม
้
อ่าไล่ออก
โอ้โหหยิบออกมาเนี่ยวัดครึ่งหนึ่ง
ไม่ใช่
เปลี่ยนพิธีกรใหม่ใช่ไหมฮะ
กรรมการครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ
ภารกิจที่สองของเรา ให้คุณโอ๊ต LOWFAT นะคะ makeover คุณพลอย
ครับ
LOWFAT กลายเป็น Metro Guy
เออ
เมโทร
กาย
กายนะฮะ
เกย์
กายฮะกาย
ปิดย้วย
ไม่ใช่เกย์นะฮะ
กายกายกาย ฮะ
Metro Guy อะ
ค่ะ
อ่า
ก่อนที่จะไปหาร้านกันเนี่ยเราต้องถามก่อนว่า
ครับ
Metro Guy นี่คืออะไร
Metro Guy นะครับผมก็คือ
ออกกำลังกาย
หนุ่มๆใช่ที่ชอบออกกำลังกายแล้วก็โอ๊ย
ทางด่วนปะ
ตากล้องว่างไหมฮะรำคาญครับหน่อยฮะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
Metro Guy เนี่ยก็คือ
อ่า
เออเออ
ยกตัวอย่างง่ายเหมือนคล้ายๆกับพวกเดวิดเบคแฮม
ค่ะค่ะ
โอ้ย
คือ Metro Guy นี่คือผู้ชายที่ดูแลดูแลตัวเอง
อ่
อ่า
แล้วก็แต่งตัวจัดแต่ว่ายังเป็นผู้ชายอยู่
า
อืม
เหรอ
เป็นผู้ชายที่ช่างเลือกแบบว่าดูแลตัวเอง
ใช่เหรอ
อืม
แบบใช้ครีมหรือว่าหรือว่าการแต่งตัวที่ค่อนข้างจะจัด
อืม
เนียบนิดนึงอ่า
นิดนึงเนียบนิดนึง
ใช่
เอาง่ายๆ แค่ดูพี่โอ๊ต
อ่าอย่างอย่างเงี้ยคือคือเมโทรป่ะ
ครับ
เห็นปะเขาไม่เคยทิ้ง
ครับ
detail แม้แต่ข้างในแม้จะเห็นไทยแค่นิดเดียวเขาก็ใส่มา
เมเทโอกายเหรอฮะ
นึกออกปะ
แล้วถ้าเกิดว่าจะพาพี่พลอยไปแต่งตัวแบบ
ครับ
Metro Guy เนี่ยแนะนำร้านไหนดีคะ
ผมจะมีร้านประจำ
คือ
He by Mango
อ่
เออ
โน
า
เก๋ๆเป็นเสื้อผ้าสไตล์แบบหนุ่ม Spanish นิดนึง
แต่งออกมาเป็นแต่งออกมาเป็นมะม่วงเลย
อ้า ย
ใช่แต่งออกมาเป็น
แมงก็โอ๊ย
ทั้ง ข้างบนเขียวข้างล่างเหลืองถุย
โอ้ย
ไอ้
ไม่เขียวเสวยบ้านี่
เออ
ไปไปไปกันไหมไปฉันรู้สึกว่า
เออ
ไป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 เดี๋ยวพาไปดูฮี
วันนี้มุกมุกเรียราดมาก
ค่ะ
เย้
ฮีบายแมงโก้ฮะ
เฮ้ย by Mango ไง
ค่ะ
ครับ
ยังพูดไม่จบเออเดี๋ยว
พูดให้จบสิเออ
อ่ะไปไป
เออ
ไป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 
ภารกิจที่สองกันค่ะ
โอเคภารกิจต่อไปจ้ะ
โอ้โหโอ้โห
โอ้
โอ้ย
หมุนแรงเหลือเกิน
โทษนะครับแค่นี้ก็เกินเต็ม
แม่คุณ
ลมไม่เท่า
ห้องหมดแล้ว
เอ้ย
ไหร่ฮะ
โอ้โหแม่คุณเอ้ย
แต่กลิ่นเนี่ยกลิ่นไม่ดีเลย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านฮี ฮี by Mango อ่า
เย้
เย่
ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ
ใช
ครับ
ที่
่ จี พีโอ
พี่โอจะต้องแต่งตัวให้พี่พลอย
Makeover ใช
ครับผม่
จริงเหรอ
ค่ะเราจะเริ่มจากอะไรกันก่อน
เริ่มจากอะไรดีพี่
ก็
กางเกงใน
เริ่มจากใช่ข้างในกางเกงในต้องเนี้ยบก่อน
ใช่ใช่
พูดเล่นในบ้า
มันต้องเลี้ยงจากในออกนอกสิ
ต้องต้องเริ่มจาก ต้องเลือกโทนก่อนครับโทน
ค่ะ
โอน
โทนเสื้อผ้าว่าแบบอยากได้เฉดประมาณไหนอะไร
โทน อืม
อ่ะ
ครับก็เดี๋ยวเริ่มจากดูกางเกงก่อนนะฮะ
ค่ะ
ได
ครับกางเกงค้รับกางเกง
ดูกางเกงก่อนว่าเพราะกางเกงเนี่ยอาจจะเลือกยากนิดนึงเพราะว่าคุณพลอย
อืม
อ๋อ
เนี่ยเป็นคนที่ขาสั้น
ขาสั้น
ขาสั้น
เออ
คือ
ครับผม
จะได้เลือกกางเกงสีเบจสวยๆก่อน
อ่ะไปเลยค่ะลุย
อ่ะได้ไปเลยค่ะพี่
ได้เลยฮะลุยเลยฮะ
ได้เลย
ผมว่าอันนี้น่าจะได้เพราะว่าอย่างมันเป็นผ้ายีนนิดนึง
ค่ะ
มันจะได้ใส่
มันจะยืด
ยืดยืดหน่อยป่ะพี่
ใช่แล้วก็ใส่บ้านเราเนี่ยมันจะได้บางทีแบบเหงื่อมันออกมันจะได้ไม่ดูขากางเกงมันเปียกเวลาเราเดิน้
โอ ย
เฮ้ยอันนี้
คือผมเป็นคนเหงื่อเยอะมากแล้วแบบผม
อันนี้เหมือนผ้า
หรอ
จะรู้
แบบผสม skinny นิดๆอะไรอย่าง
เออ
ใช่
เงี้ย
ใช่แอบยืด
แล้วถ้าแบบเวลาเราเดินในเมืองอย่างเงี้ย่มันจะแบบมันจะ
ใช่ใช
ค่ะ
เปียกตรงขาอะไรเงี้ยครับ
อ่ะ ไปงั้นเราไปดูเสื้อกันต่อ
เข้าใจได้อ่ะ
อ่า
เลยค่ะ
มาหนูถือให้ไหม
ไม่เป็นไรครับ
เอ้ยน่ารักอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวแขวน
เอาฝากฝากแขวนไว้หน่อยฮะ
โอเคได้กับพี่วางวางได้เลย
อ่ะเอาฝากเอาฝากเอาโอเคฝากพาดราวไว้ก่อนฮะ
อ่ะเสื้อค่ะพี่เสื้ออะไรดีอะไรดี
เสื้อครับ
อ่ะ
อ่าเสื้อผมว่าเป็นตัวนี้น่าจะ work ครับ
ค่ะ
สีน่าจะ
อืม
ไหนลองกลางดูสิ
น่ารักดี
อ่ะอ่ะได้อยู่น้ำเงิน
ลองกลางดูนะครับ
แบบว่าเป็นกรมท่า
ใช
เอ่อ
น้ำเงินแบบ navy นิดนึง
จริงๆก็สลับกับแบบเป็น
ค่ะ
total look กันได้เลยนะคู่เนี้ย
ใช่ครับสลับกันไปน่ารักดี
ใช่ อ่ะ แล้วต้องมีจะต้องมีเสื้อกั๊กอะไรอย่างงี้ไหม
อาจจะ ผมว่าผมชอบผมชอบตัวนี้ผมว่ามันน่าจะเข้ากันได้
อ่ะ เดี๋ยวกางให้ดูก่อน
นี้น่าจะน่ารักดี
ฟรึบฟรึบ
ใช่ มันดูเหมือนจะร้อนนะผ้าพวกเนี้ยแต่จริงๆใส่สำหรับบ้านเรามันค่อนข้างโอเคเพราะว่า
ใช่ครับ ใส่นี้แล้วก็อันนี้ทับอีกทีหนึ่ง
มันเป็นไหมทอ น่ารัก
เอาวันนี้ไว้ข้างในเอาวันนี้ไว้ข้างนอก
อันนี้ อันนี้ข้างนอกใส่บ้า
อ๋อ
อันนี้ก่อนโอเค
โอเค
ค่ะ
อ่ะสามชิ้นแล้ว
รองเท้า รองเท้าผมชอบคู่นี้ครับ
มา
อันนี้ดีแต่
อ่
เออ
ใหญ่ไปเปล่า
า
เอ้ย ดูเป็นแบบน้ำเงิน
ไซส์
อ่ะเดี๋ยวไปหาไซส์กัน
ส้ม
เดี๋ยว
สี่สิบสองครับ
วัดรอบคอไหม
โอ๊ยไม่ไม่ไม่
พี่
พอยใส่
ไม่ไม่
ใส่รองเท้า
รองเท้า
ไม่แก่
ไซส์อะไร
ใส่รองเท้าไซส์อะไรครับ
ใส่ได้นี่แหละสี่สองนั่นแหละ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวให้พี่โอ๊ตสรุปหน่อย
แม่ ครับ
ครับ
นะคะว่าลุคเมโทรกายเป็นยังไง
สุดท้ายแล้วเป็นยังไงเออเป็นยังไง
ก็แบบเป็นสบายๆ
เออ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเนี้ยบๆหน่อยดูแบบ
อ่ะ
เออ
cutting เสื้อผ้าเนี้ยบๆแบบ
แหมมัน
ค่ะ
รองเท้าคือปกติคุณพลอยก็จะใส่แต่ผ้าใบ
ค่ะ
อ่า
ไม่ค่อยได้ใส่รองเท้าเป็นสไตล์นี้แล้วก็เชิ้ต
ครับ
แล้วก็มีสเวตเตอร์คลุมอีกทีนึงให้ดูแบบเรียบร้อยเผื่อไปงานก็ออกงานได้ก็ดูเรียบร้อย
อืม คุณไม่ร้อนเหรอฮะ ร้อนไหม
ไม่ร้อนครับ
ร้อนแต่ว่าอยากหล่อต้องต้องอดทน
โอ
ใช
แหมถามคนอื่น้ร้อนไม่ร้อนแล้วไงล่ะพ่อ
่
แหมสูตรหนาขนาดนี้
ลักลักษณะจะร้อนกว่าทุกคนเพราะเสื้อหนังเออ
เออแหมพวกคุณ
ถามพอยต์ดีกว่า
ว่า
ว่าพอยต์รู้สึกไงที่ได้แต่งตัวแบบนี้
อืม
รองเท้าหนังกลับกางเกง
ครับ
ก็ก็เปลี่ยนเปลี่ยนแนวดีครับผมว่าโอเค
ค่ะ
ชอบไหมพี่อย่างนี้ชอบไหม
คือเดี๋ยวนี้ผมก็ต้องมาแต่งแนวนี้ครับเพราะว่า
อืม
สามีเป็นคนบังคับ
เวลาไปโชว์กันไม่ใช่สามีนี่ภรรยา
สามี
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อน
เอ้าเหรอ อ๋อโอเค
เอาเพื่อนกันพอนะฮะ
เพื่อนเพื่อนกันพอนะฮะ
คือผมสองคนยังไม่ได้ jailbreak ชัวร์ๆนะ
ใช่
อ่า
ฮะเรื่องจริงฮะ
ครับผม
อ๋ออ๋อเจลเบรก
ยังไม่มีการแก้อีมี่กันนะฮะ
ใช้ได้ระบบเดียวนะฮะไม่
ใช่
ครับ
ไม่ใช่ไฮบริดนะฮะ
ไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้ชายไฮบริดนะครับสองระบบไม่ใช่นะฮะ
ครับ ใช่
เออ
เฮ้ยแต่หนูว่าเปลี่ยนแล้วโอเค
ใช่ค่ะ
ครับ
จากแบบ
เออ
คือเมื่อกี้มันดูแบบเครียดเครียดขรึมขรึมไง
ครับ
ค่ะ
เออแล้วอีกคนนึงก็แบบพี่โอ๊ตก็แบบ มาเป็นผู้ชายทะเลน
สนุก
ใช่
สนุกกันเพราะฉะนั้น
อ่ะจบไม่เป็นไร เอา
อ่า
เออเราเน้นตลกไป
เป็นว่าภารกิจนี้เราก็
ครับ
ครับ
สำเร็จเสร็จสมบูรณ์ดี
เคลียร์
ใช่แล
ครับผม
นะคะเอาเป็นว่าภารกิจต่อไปจะเป็นอะไร
้ว
มีอีกแล้วฮะ
คะ มีอีก
ภารกิจสุดท้ายภารกิจที่สามของเรา
จริงๆจบรายการเลยก็ได้นะฮะไม่ต้องมีภารกิจสุดท้ายก็ได้เพราะว่าเราเป็นผมดูแล้วเวลาเลยแล้ว
เดี๋ยว ไม่ต้องเลยแหมเหลือของตัวเอง
เอ๊ะยังยังยัง ภารกิจที่สามของเรา
ค่ะ
โอ้โห
ยัง
ยัง
แหมได้ทีนะตัว
โอ้โหยัง
ใจเย็น
ขยี้ไปขยี้ไป
ไม่ไม่มีใครแก้ให้นายด้วยนะ
ขยี้ไปเรื่อยโอ้ยัง
โอ้ เล่นมาก
เนี่ยเดี๋ยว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 ขยี้ไปเรื่อยเดี๋ยวมันหาเอง
อ่า
เออเออเออจริงจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันหาเอง
เอาฝากถือคุณแย่
ครับผมโอ้โห
โอ้ย
ยัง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 
เออโอเค
โอ้ย
ภารกิจของเราภารกิจที่สาม
ภารกิจ เออ
ครับ
ครับ
ให้แม่บ้านมีหนวด make over พี่โอ๊ต low fat ให้เป็นแม่บ้านมีหนวดค่ะ
เย้
เออ
มันเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
บันเทิง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บเดี๋ยวแป๊บนึง
อะไร
ทำไมคนอื่น make over ดีๆทั้งนั้นเลยฮะ
ครับ
เอาพี่หนูไม่ดีตรงไหนเนี่ยอะ
อย่าอย่าเรียกว่าไม่ดีเรียกเป็นคนแต่งตัวจัด
จัดว่า
เออ
จัดว่าแย่
โอ้โหว่าแล้
พี่ไม่ไหวจริงๆ
แรงอ่ะ
ว
ไม่ไหวจริงให้พี่มาใส่เป็นขนเนี้ยไม่ไหวจริงๆแม่ดูรายการอย่างนี้เหมือนกัน
มันก็มีหลายแนวหนูก็
อ๋อโอเค
เออ
ไม่ได้แต่งใหญ่อย่างเดียวอย่างแรก
อ่า ค่ะ
ครับ
ชุด
เออ
อ่ะใส่อย่างนี้ไม่ได้
ต้องสี
จ้ะ
เราเสียอะไรก็ได้แต่ที่แน่ๆต้องไม่ใช่ชุดที่แบบสามารถหาได้ทั่วไป
อ่
อ๋อ
อ่าที่
าเออเออ
ถังขยะอย่างนี้เหรอ
สำคัญ
ทีนี้มันไอที่ไอที่นี้มันหาไม่ได้ทั่วไป
ถังขยะ
ไม่ใช่
ร้านอยู่ไหนฮะ
ค่ะ
หนูมีหนูมี
จะไปเผา
เอา
โอ้ยตายแล้ว
อะไร อย่างที่สองที่สำคัญ
ค่ะ
แว่นตา
ขาดไม่ได
แว่นอย่างนี้ไม่ได้
้
แว่นธรรมดาไม่ได้พี่แว่นธรรมดาเป็นการแบบสังคมว่าเราคือคนธรรมดา
โอ
อ๋อ
เพราะฉะนั้น้เราต้องมีแว่นที่พิเศษกว่าคนอื่นเพราะจะได้ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราพิเศษกว่าชาวบ้าน
ค่ะ
คือถ้าทุกทุกอย่างดู
ค่ะ
อย่างนี้ก็โอเค
อ่ะไม่ปกติหมดอ่ะหาหมอเถอะฮะ
<laughs>
ปรึกษาหมอเถอะฮะ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าช่วงต่อไปเนี่ยพี่โอ๊ตของเราเนี่ยจะแต่งเป็นแม่บ้านมีหนวดเนี่ยแล้วออกมาจะเป็นยังไงเนาะน้องก็ลุ้นเหมือนกันพูดเลยตรงจุดนี้ว่าจะเหมือนหรือว่าจะแบบเอ๊ะจะน่ากลัวยังไงเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้ากับรายการแฟชั่นบันลือโลกค่ะ
ค่ะ อ่า แฟชั่นบรรลือโลกห้าสี่สามสอง
เกิดอะไรขึ้นพี่เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้ท่าโพสสแวกมากเลย
เดี๋ยวดิเราเตรียมกันแล้วไม่ใช่หรอ
ฉันฉันก็อึกอึกอึกแต่ฉันตกใจเสียงกรี๊ดเธอฉันพูดเลยให้โทรบอกแฟน
ว่า
ครับ
ถ่ายรูปเก็บไว้ให้ลูกดู
เอ
เอ
เออ
อ
อ
โดนล้อจนรูปบวชแน่นอน
วันหนึ่ง วันหนึ่งวันหนึ่งพ่อเคยเป็นแบบนี้
นะฮะ
พ่อผ่านจุดนี้มาแล้วพ่อพ่อบอกเนี่ยพ่อเคยเป็น
เออ เอ
ไม่แต่พ่อ
แต่พ่อกินยาพาราแล้วพ่อหายแล้ว
อ
ผมผมเชื่อ
โอเค
อย่างที่สาม
ว่าเดี๋ยวผมเชื่อว่าถ้าใส่ชุดนี้นะไม่ต้องบอกลูกว่าพ่อเรียกแม่แทน
เรียกแม่ดีกว่า
ใช่